Do you know what you're doing? What's it look like? An execution?
โอ้โห ใจเย็นเนี่ย
นี่คือคลังอาวุธของเราดูดิ
ไหน ไว้ตกปลาไงไอ้เหี้ย
<laughs>
เนี่ยตรงกลาง
กูคาบสลิงเลยฮะ
ทำที่นอนก่อน โดนระเบิดด้วย
แม่งเจ็บชิบหาย
เจ๊ชิบหาย เอาไว้ทำไมวันนี้ นี่เห็นในหัวข้อของ
ยัง
ไม่รู้นึกไม่ออก
อยากแดกเนื้อเฮ้ยจ้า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 
จ้าจ้าจ้า
จ้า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 
เย็ดเค เน็ตเริ่มระวังหน่อยแล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะหน่อย บอก
กูเปิดกำลังกระโดดเลยไอ้สัตว์
<laughs> เจอข้างหน้าเลย อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ติดกันเลยอยู่ติดกันเลย <laughs> อยู่ติดกัน
กูยอมตายด้วยกันแล้ววันเนี้ย
เฮ้ยใจเย็นๆโอ้โหไอสัตว์หน้ากูแหก
Do you know what you're doing? What's it look like?
กันน่ะ
An execution?